สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมโดนัทเกมเมอร์อีกเช่นเคยอ้าว อีกอีกเช่นเคยเลยนะ ก็สำหรับวันนี้นะที่บอกว่าจะมา รีวิว mod นะ ก็ไม่ได้รีวิวมานานมากแล้วนะฮะ ก็ เป็น mod แว่นตานะ ก็เออเป็น mod ที่ต้อนรับวันสงกรานต์นะเออแต่งขึ้นมานะ จริงๆมัน เอาไว้แต่ง skin เฉยๆนะ ก็เออ มาดูอันแรกกันเลยนะปึ๊บ อ๋อเดี๋ยวยังไม่ใส่เลยนะ งอเฟี้ยวฟ้าวเลยทีเดียวนะ อ่าดู ดูนะฮะเนี่ยตัวผมสีเขียวนะ หมอกแว่นสีเขียวเลยนะ รู้สึกมันเลย ก็มันก็แล้วแต่คนนะ อ่าเดี๋ยวผมจะลองแว่นต่อไปนะ นะ ก็เวลาใส่แว่นไปแล้วนะฮะ เราก็ไม่ได้มองผ่านแว่นนะ มันสำหรับ แต่ง skin เฉยๆนะ ก็ไม่มีอะไร เปลี่ยนแปลงนะ อ่านี่ก็เป็นแบบนี้นะแบบ สำหรับของผู้หญิงนะอะไรประมาณนี้นะฮะอ่าเดี๋ยวเก็บก่อน อ่าลองแว่นต่อไปฮะ เปิดอ้าว ดูเหมือนแว่นนี้จะเป็นการบั๊กนะฮะ อ่าก็ไม่เป็นไรนะอ้าวผิดผิด อ่าแว่นต่อไปนะฮะ ก็คงรู้นะมันเป็นสำหรับผู้หญิงแท้ๆเลยนะ ก็สำหรับที่อยากโหลดเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้เออ description เลยนะ ไม่รู้พูดถูกหรือเปล่านะอ่า อ่าดูอีกอันนึงฮะ น่า อ๋อลืมถอด อ่าถอดแล้วเก็บนะ มีทั้งหมดสิบห้าแบบนะฮะให้ คุณผู้ชมได้เลือกใช้กันเลย ตามสบายนะฮะ อันนี้เป็นหน้ากากตัวตลกนะฮะ อ้าวลืมถอด อ่าแล้วนี้ด้วยนะก็เป็นหน้ากากแบบ ตอนรับประสบการณ์นะเอามาสำหรับแต่ง skin เฉยๆนะฮะ เป็นแบบคล้ายแว่นมาเฟียนะฮะ อันนี้ก็เป็นแว่นตลกตลกนะแว่นสองชั้นนะฮะ อันนี้เป็นแว่นดำนะ อ่าก็เดี๋ยวผมจะสอนลงใต้คลิปใต้เออตอนจบนะฮะอ่าก็ เราไปดูวิธีลงกันเลย กดไปที่นี่ฮะรูปประแจนะฮะ แล้วกดไปที่ Launcher Option นะฮะ แล้วกดไปที่อันแรกนะฮะ เนี่ยฮะนะฮะเราจะกดลบไปก่อนนะฮะ เข้าไปที่เออ ไอที่เราเก็บ mod อยู่นะฮะ เนี่ย กดไปที่แว่นตาสุดเฟี้ยวนะเอาผิดอันนะ แล้วแตกไฟล์ก่อนนะอ่ากดปุ๊บเนี่ยเราจะได้อันนี้มานะ mod แว่นตาสุดเฟี้ยวนะฮะ แล้วก็ที่อันสุดท้ายนะแล้วกดอันนี้ออกนะ อ่าแล้วขอกดเข้าเออหาเนี่ยฮะ นี่ นี่นะเรียบร้อยนะฮะ mod นี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะก็ สามารถไปเล่นกันได้นะก็ คงมีเท่านี้นะก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะก็สำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้แล้วกันนะก็เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายผมสวัสดีครับ